อ่าก็ขอเจริญธรรมท่านผู้ชมนะทุกๆทท่าน วันนี้ปกติก็จะเป็นรายการธรรมะกับคนรุ่นใหม่นะซึ่งเสนอกับท่านผู้ชมมา เป็นเวลาปีมาละนะเป็นสิบ สิบ ยี่สิบ สามสิบปีมาละ นะ ก็สดบ้างบันทึกเทปบ้างอะไรบ้าง มาคราวนี้นี่ท่านผู้ชมนะ มาในแนวใหม่ จัดรายการสดนะนี่ขณะนี้กำลัง จัดรายการสดอยู่นะท่านผู้ชม นะเดี๋ยวท้ายๆรายการใคร อยากจะมามีส่วนร่วม นะคอมเมนต์เข้ามาแจ้งผลการรับฟังหรือว่าติชมรายการก็ โทรเข้ามาได้นะที่เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอเนี่ย ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ แปด กับอีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง
เก้าเก้า
เก้า เก้า เก้า
เก้าเก้าหกแปด
เก้า เก้า หก แปด นะ โทรเข้ามาตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอได้เลยนะ วันนี้ก็เช่นเคยนะธรรมะประกอบภาพนะ อาตมาเขียนภาพไว้เยอะก็เลยคิดว่าเอ๊ะทำมาทำประโยชน์ยังไงดี เอามาเทศ มีธรรมะด้วยมีภาพให้ดูด้วยมันจะดีกว่าเนาะเอ่อจะได้ไม่เบื่อ เห็นแต่หน้าจอนิ่งมีภาพอาตมาอยู่ภาพเดียว เบื่อตายเลยนะ อันนี้ก็เอาภาพมาให้ท่านผู้ชมชม ภาพแรกที่จะเสนอในวันนี้ก็คือ นะเป็นภาพกอไผ่ไม้ไผ่นะ คนจีนเนี่ยสัญลักษณ์ของคนจีนในศิลปะของเขาคือไผ่ ใบไผ่เขาเขียนสวยนะ มีคำกล่าวของปราชญ์จีนนะ รุ่นรุ่นรุ่นของจื้อนะ มีชื่อว่ายี่ฟู่ นะ ยี่ฟู่ได้กล่าวไว้ว่า คนอื่นเขาไม่เชื่อในถ้อยคำของท่าน แต่ท่านก็พูดไม่รู้จบ เออคนก็ไม่ฟังแต่เราพูดไอ้พูดไปเรื่อยพูดไม่รู้จบอย่างนี้เขาเรียกว่าพร่ำเพลอ พวกพร่ำเพลอเพลอเจ้อนะ ไม่รู้จักดูว่าเขาฟังเราหรือเปล่านะ เขาไม่ได้เชื่อเราในถ้อยคำอะไรของเราสักหน่อย แต่ก็พูดไปพูดไปไม่จบ นี่เขาเรียกพร่ำเพลอนะ จำไว้อย่าไปพูดโดยที่ไม่มีใครเขาสนใจ หรือไม่มีใครเขาฟังนะเดี๋ยวเขาจะว่าพร่ำเพลออะไรอยู่เนี่ยไม่เข้าท่า นะอ่ะเรามาดูภาพต่อไป อ่าภาพต่อภาพนี้เป็นภาพ <laughs> เอ่อหัวของแรดเนาะ เอ่อ อะไรคือ อี คิว นะ อ่า อี คิว ก็คือ พูดอะไร เขาก็ชอบฟัง นะทำอะไรเขาก็ซาบซึ้ง นะไปที่ไหนเขาก็คิดถึงอย่างนี้ว่ามีคนมี อี คิว นะ ไอ คิว ก็อย่างหนึ่ง อี คิว เนี่ยเป็นเรื่องของอารมณ์นะ ไอ คิว เป็นเรื่องของความคิด นะ ภาษาเต็มเขาว่ายังไง นะ อะไร quotient อะไรเนี่ยนะ อ่าเอาภาษาย่อแล้วกันนะ อ่าภาพต่อไป ยี่ฟู่อีกแล้วเหรอ ยี่ฟู่กล่าวว่า มองเห็นความผิดของตน แต่ไม่ยอมแก้ไข ครั้นเมื่อได้ฟังคำตักเตือนของคนอื่น ก็กลับโมโหโกรธา เขาเรียกว่ายะโส พวกยะโสโอหังนะ ไม่รู้จักมองความผิดของตนเองนะ แล้วก็ไม่ยอมแก้ไข นะ ใครเขาตักเตือนก็โมโหโกรธา แบบนี้ใช้ไม่ได้เนาะเป็นคนยะโสโอหัง ไม่มีใครเขาอยากคบอ่ะนะเข้ากับคนก็ยากนะ นี่ก็เป็นคำกล่าวของยี่ฟู่ เป็นอย่างนั้นจริงๆ อ้าวมาดูภาพต่อไป ภาพนี้อาตมาชอบนะ <laughs> วาดง่ายดิตวัดภูกันแชบแชบแชบเลย กลายเป็นนักรบ นะ แบบจีนนะเนาะ ถือดาบน่ากลัว นะ คำบรรยายก็บอกว่ายี่ฟู่กล่าวไว้ว่า คิดจะคิดแต่จะทำเรื่องใหญ่ เพื่อหาชื่อเสียง เขาเรียกว่ามักใหญ่นะ คิดแต่จะทำเรื่องใหญ่เพื่อหาชื่อเสียง แต่ไม่ทำอะไรสักเรื่องเลย <laughs> ทำอะไรไม่ได้สักเรื่อง คิดอย่างนี้ไปคิดมักใหญ่มักใหญ่ไฟโตนะ นะ นี่ก็เป็นคำบรรยายของภาพนี้นะ อ่ะมาดูภาพต่อไป อ่าภาพนี้เป็นภาพพระเอกลองดูสินะ ความพิการเป็นเครื่องทรมานนักโทษนะ คนเราเนี่ยเกิดมาเนี่ยเหมือนกับ นักโทษที่ถูกจำขังอยู่แล้วนะ นะเหมือนติดติดคุกติด ถูกจำขังอ่ะ นะส่วนการเจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่าพิการเนี่ย นั่นคือ การลงทัณฑ์ของ ของอะไรของ ของนักโทษอ่ะถูกถูกถูกลงทัณฑ์นะนะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงค้นพบอีกว่า นักโทษทุกคน มีเครื่องลงทัณฑ์นะ ทรมาน ที่ไม่มีใครรู้ และมองไม่ออกติดตัวอยู่ ด้วยกันทุกคนนะ มีกันทุกคนเลยไอ้เครื่องทรมานเครื่องนี้นะ นั่นคือความพิการต่างๆ เช่น อ้วนไป <laughs> ผอมไป นะตาบอดขาเป๋บ้างอะไรเงี้ยนะ ซึ่งเจ้าตัวไม่รู้หรอกว่า สารพัดความพิการในร่างกายเรานั้นน่ะ มันเสมือนกับ โซ่ตรวน ที่ตนเองมองไม่ออก นะทุกคนมีโรคภัยไข้เจ็บกันทั้งนั้นน่ะนะ นั่นแหละเป็นการลงทัณฑ์นะ นักโทษที่ เกิดมาทุกคนล้วนเป็นนักโทษ แล้วก็เป็นนักโทษประหารกันทุกคนน่ะ ในที่สุดก็ถูกตัดสินประหารชีวิตไม่มีใครรอดไม่มีใครเหลือนะ ล้วนแล้วแต่เจ็บไข้ได้ป่วย ล้มหายตายจากกันไปไม่รู้เท่าไหร่ นะ นี่ก็คือความจริง สัจจะของชีวิต อันนี้ถ่ายไว้นานละ อ่าภาพต่อไปนะ ภาพนี้ก็ นะ เป็นภาพที่ เอ๊ะทำไมมันขยายไม่ขึ้นไม่ออก อืม ความเห็นต่าง นะ นะ ความเห็นต่างในเรื่องของธรรมะนะระหว่างพ่อท่านกับท่านพุทธทาสนะอาตมามารวบรวมไว้น่าคิดนะ นะท่านพุทธทาสท่านจะพูดถึงเรื่องของธรรมะ นะท่านกล่าวไว้ว่าธรรมะคืออะไร ธรรมะคือหนึ่งรู้ธรรมชาติ สองรู้กฎธรรมชาติ นะสามรู้หน้าที่ในการทำตามธรรมชาติ นะสี่นะ สี่ รู้การอยู่เหนือธรรมชาติ เออไม่ใช่สี่รู้ผลของการกระทำตามหน้าที่ธรรมชาติอันนี้ของท่านอาจารย์พุทธทาสนะ พ่อท่านบอกว่าอืม มันน่าจะมี ดีกว่านี้นะพ่อท่านก็เลยมาแก้ เอาก็มาเชิญแก้ก็มา เขียนขึ้นมาใหม่ว่า นะ ของพ่อครูสมณโพธิลักษณ์นะ คือ อ่า อ่า ชีวิตเกิดมาคือ รู้เท่าทันธรรมชาตินะ รู้เหตุแห่งการเกิดธรรมชาติ แล้วก็รู้วิธีนะ รู้วิธี นะ ดับธรรมชาติได้ ข้อสี่ข้อสุดท้ายคือรู้การอยู่เหนือธรรมชาตินะ ฟังดูแล้วเออเราจะนึกถึงอะไรรู้ไหม อริยสัจสี่เลย รู้เท่าทันธรรมชาติ คือรู้ว่าเออการเกิดมาเนี่ยนะ มันเป็นธรรมชาติก็จริงแต่การเกิดเป็นทุกข์ใช่ไหม แล้วรู้เหตุแห่งการเกิดธรรมชาติเราเรียกว่ารู้สมุทัย นะมันเกิดมาเพราะอะไรเพราะกิเลส รู้วิธีดับธรรมชาติได้ นะ การรู้วิธีดับธรรมชาติได้ก็คือ นะ นะ คืออะไร วิธีการดับธรรมชาติก็คือนิโรธเนี่ยรู้วิธีการดับทุกข์อะนะ นะ จนกระทั่งอยู่เหนือ อยู่เหนือธรรมชาตินะ คนเราอยู่เหนือธรรมชาติก็ต้องปฏิบัติตามมรรคมีองค์แปดนะ เนี่ยเห็นไหมมันสอดคล้องกับอริยสัจสี่มากกว่าของท่านอาจารย์พุทธทาสแต่ไม่ใช่มามาข่มกันแล้วนะแต่ว่า เราก็ต้องดูว่ามันก็มีดีมีดีกว่าดีที่สุดนะ เพื่อการเปรียบเทียบใครๆก็อยากได้สิ่งที่มันดีที่สุด ถูกต้องที่สุดจริงไหมท่านผู้ท่านที่ผู้ชม นะ ท่านพุทธทาสยังอธิบายไว้ว่าธรรมะคือธรรมชาตินะแต่พ่อครูบอกว่า ธรรมะไม่ใช่ธรรมชาตินะจะว่าธรรมชาติก็ได้แต่ธรรมะจริงๆแล้วเนี่ย ธรรมะก็คือธรรมะ ไม่มีชาติ ถ้ามีชาติชาติคือการเกิดใช่ไหมการเกิดมันก็เป็นทุกข์แล้วมันจะไปพ้นทุกข์ได้ไงอ่ะ ถ้าธรรมะคือธรรมชาติ ชาติแปลว่าการเกิดยังมีการเกิดของกิเลสอยู่ การเกิดใดๆก็เป็นทุกข์ทั้งสิ้น เพราะนั้นธรรมะแท้ๆต้องเหนือธรรมชาติ นะธรรมะก็ต้องคือธรรมะ นะไม่ใช่ธรรมะคือธรรมชาติเออดูแล้วมันก็เหมือนเหมือนแย้งๆกันเนาะ ปราชญ์เขาก็แย้งกันด้วยเหตุด้วยผลอย่างนี้แหละนะ ไม่ได้ใช้อารมณ์นะ ท่านผู้ชมคิดทันไหม นะธรรมะคือธรรมะไม่ใช่ธรรมชาติ นะธรรมะจะไปธรรมชาติได้ไงล่ะ ธรรมชาติธรรมะบวกชาติชาติคือการเกิด แล้วการเกิดมีมีอะไรมีทุกข์นะอะไรเกิด มันยังมีกิเลสอยู่มันถึงเกิดอ่ะใช่ไหม เพราะฉะนั้นธรรมะต้องไม่มีเกิดไม่มีชาตินะมันต้องเป็นธรรมะคือธรรมะนะต้องเหนือธรรมชาติ นี่คือความหมายที่นะ น่าคิดนะ เข้ามาให้ท่านผู้ชมได้ชม ไปชมภาพต่อไปนะ ภาพนี้ก็คือบุรุษหัวฟูนะนักคิด นะ เรียกว่ายังไม่มีใครที่มี ไอ คิว เกินไอน์สไตน์เลยนะแม้จนบัดนี้เนี่ยนะ เป็นนักคิดนักวิทยาศาสตร์ที่เก่งมากนะ ไอน์สไตน์เขาบอกว่า ชีวิตที่เรียบง่ายและเงียบสงบ จะนำความสุขมาให้ ยิ่งกว่าการไล่ติดตามความสำเร็จ นะรวมทั้ง รวมทั้งความกังวลทั้งหลายที่มากับ ที่ที่มากับมันตลอดเวลาด้วย คือไอน์สไตน์เนี่ยเขาเป็นคน อยู่อย่างเรียบง่ายนะ ทั้งๆที่เป็นนัก นักวิทยาศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ นะมีถ้าจะ เก็บเงินหรือว่าหาเงินเนี่ยเขาร่ำรวยมากเลย แต่เขา เขากลับใช้ชีวิตอย่าง มักน้อยสันโดษนะอยู่อย่างเรียบง่ายนะ แม้แต่ตายเนี่ย หมอจะผ่าตัดเขายังไม่ยอมเลยนะเขาบอกให้มันเป็นไปตามธรรมชาติไม่ต้องมาผ่าตัดอะไรเขาอะนะเป็นคนที่มักน้อยสันโดษ นะมีชีวิตที่เรียบง่ายนะ อ่ะภาพต่อไป นะ ภาพนี้นะ เป็นภาพนกกระยางใช่ไหมนะ ก็ตีซะว่านกกระยางกันแล้วกัน การมาขาดทุน นี่ไม่ใช่ เรื่องของ ไม่ใช่เรื่องเสียหายนะการมาขาดทุนไม่ใช่เรื่องเสียหาย หรือเรื่องทราม เรื่องเสื่อมอะไร แต่ แต่เป็นความเจริญ นะเป็นเรื่องประเสริฐ ชีวิตชีวิตคนที่ขาดทุนให้แก่ผู้อื่นได้เนี่ย เป็นชีวิตที่ประเสริฐยิ่ง นะ ผู้มีปฏิภาณ รู้ด้วยว่าเราเจตนาขาดทุน นะเป็นกรรม อันประเสริฐแล้ว ถ้าเจตนาจะเอาไปเอาเปรียบเอากำไรระวัง นั่นแหละเป็นเวรผูกพัน เป็นหนี้ นะเป็นหนี้เป็นสินอยู่ ถ้าเราให้ผู้อื่น เป็นการหมดหนี้หมดสิน ธรรมะสอนให้เรา นะมาจนเสียสละขาดทุน เป็นธรรมะทวนกระแสโลกีนะ ไม่ค่อยมีใครเขาคิดอย่างนี้หรอกนะพวกโลกีเขาก็จะทำไงที่จะให้ได้มากๆใช่ไหม ไอ้การที่จะมาลดละเสียสละอะไรเนี่ยเขาไม่ค่อยคิดกันหรอก นอกจากพวก ชาวโลกุตระเนาะ การให้การเสียสละนะเป็นเรื่องดีแต่ไม่ค่อยมีใครทำกัน นะนอกจากเขาจะคิด คิดเป็นนะ นะ คิดแล้วมันเออสบายใจให้มันสบายใจกว่านะ ไอ้คิดแต่จะเอาไปเอาเปรียบเขาอะไรต่ออะไร โอ้มันยากมันเหนื่อย ดีไม่ดีก็ผิดใจกันอะไรทะเลาะกันฆ่ากันนะ เพราะการไม่รู้จักพอนะ <coughs> อาภาพต่อไป ภาพนี้นะเป็นภาพ เอ่อภาพบนนะ การพิพากษา ความเป็นพระเจ้า นะ ถ้าเป็นชาวเทวนิยม ก็คือ คนที่มีความรู้นะ วนหมุนจากซ้ายไปขวาทิศเดียว ตามรูปธรรม นะที่มีกันในเอกภพ มหาจักรวาลนั้นเป็นความรู้อย่างเดียวที่ นะ เติมโง่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น นะ เป็นปฏิภาค ทวีกันตลอดกาลนะ คือ อ่า พวกเทวนิยมเนี่ยเขา เขาจะรู้แต่ว่านะเออ เป็นในเรื่องของ ความคิดความคาดหวังอะไรเงี้ยนะซึ่งมันไม่ค่อยมีเหตุมีผลอะไรเท่าไหร่ จึงไม่สามารถที่จะจัดการ นะ จึงไม่สามารถที่จะการกับความเป็น จิตนิยมหรือจิตนิยาม ของตนให้สูญหายกลายเป็น ดินน้ำลมไฟ โดยไม่กลับมาเกิดเป็นจิตนิยามได้อีก นะหรือแม้แค่จบกิจสำเร็จ เทียมแท้เป็นนิยตะในความเป็นกรรมหรือ ธาตุได้เลยอ่านแล้วท่านผู้ชมอาจจะเข้าใจยากหน่อยนะ เอาผ่านรูปนี้ไปก่อนดีกว่าเพราะมันมันลึกซึ้งนะ เอาภาพที่ง่ายๆก่อนนะ เอาภาพต่อไปเป็นภาพนะ ภาพ นะ น้ำใจนั้นนะเป็นภาพม้ากระดกบัวเนาะ น้ำใจนั้นจะทำให้ความเป็นหนึ่ง หรือความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันได้อย่างแท้จริง ใช่ไหมน้ำใจคือการทำให้เป็นหนึ่ง นะ เออเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนั่นแหละนะ การฝึก ลดในเรื่องความชัง ตัดในเรื่องความโกรธความชังความเกลียดชังอะไรเงี้ยนะ ออกจากใจได้หมด เสียสละอะไร ก็ไม่เท่ากับเสียสละกิเลสแน่จะแน่เลยนะ โอ้เสียสละกิเลสไม่ใช่ง่ายเนาะ สบายใจไม่มีภัยไม่มีเวรภัย นะเพราะไม่ได้ยึด ไม่ได้ยึดถือ นะจองไว้ เป็นบุญเป็นคุณสำหรับตน แต่บุญคุณผู้อื่นที่มีต่อเรา ต้องตอบแทน นะต้องทดแทนเป็นคุณงามความดีของมนุษย์นะ คนเราอย่าไปยึดติด นะ ไอ้คนอื่น เราไปทำบุญคุณอะไรกับคนอื่นนะก็เออทำแล้วก็แล้วไป ไม่ต้องไปหวังผลตอบแทนอะไรนะ นี้ถึงจะเป็นเรื่องยอดคน นะ อ้าวภาพต่อไป ภาพอะไร วิธีที่จะไม่กลัวผีเจอไหมเออเนี่ย นะ วิธีที่จะไม่กลัวผีเขาบอกว่าต้องทำยังไง มีคนเคยถามพ่อท่านนะอาตมาตอนแรกๆบวชใหม่ๆยังกลัวผีเลย พ่อท่านบอกทำไงรู้ไหม ไปนอนในป่าช้าโน่น <laughs> โอ้โห เกิดแทบจะนอนไม่หลับเลยมันต้องแก้อย่างนั้นนะพิสูจน์อย่างนั้นเลย ไปศีรษะอโศกไปนอน บนกองฟอนเลยนะ ป่าช้าศีรษะอโศกตอนนั้นมันมันไม่มีกุฏิอะไรกี่หลังอะ เผาก็เผาเอาฟืนก่อก่อแล้วคนที่ตายขึ้นไปกองบนขึ้นไปนอนบนกองฟืนแล้วก็เผา เหมือนเผาคนเนี่ยนะโอ้ดูแล้ว แล้วฝนก็ตกด้วยกลางคืนมานอนไม่หลับเลย เพราะว่านอนแยกกันนะกุฏิใครกุฏิมันนะ ยากกว่าจะล้างเรื่องนี้ได้ ต้องวิธีคือต้องแก้นะ มันถึงจะหายกลัวต้องไปนอนลงไปนอนที่ ป่าช้ามันถึงจะหายกลัวมันพิสูจน์ว่ามันไม่มีอะไรนะ ผีไม่มีในโลก นะวิธีการแก้ความไม่กลัวผีต้องทำไงนะ ผีไม่มีในโลกเราต้องยอมรับว่าผีไม่มีหรอกในโลกนี้ไม่มีใครมีใครเคยเห็นผีเลยนะ เพราะเป็นความโง่เขลาของเราที่อุปทานยึดถือว่าเป็นผี นะ ว่าไปยึดถือว่าอืมผีมันมี คนเจอผี ต้องเป็นคนซวย ต้องเป็นคนที่โง่มากๆถึงจะเห็นผีได้มันอุปทานไง นะมันถึงเห็นผีอ่ะถ้าไม่มีอุปทานในเรื่องนี้แล้วมันก็มันก็ไม่กลัวอะไร ฝรั่งมันไม่ได้มีอุปทานเรื่องนี้มันยังไม่กลัวผีเลย นะคนไทยขี้กลัวผีนะ คนกลัวผีมันมีอุปทานมันถึงเห็นผีได้ นะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นยากมากนะมันเป็นไป มันมันไม่เป็นไปง่ายๆหรอกนะแต่คนกลัวก็บอกคนกลัวผีย่อมเห็นผีส่วนคนไม่กลัวผีนะจะไม่เห็นผีเลย นะเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะทีนี้คนมีบุญนะ คนมีบุญคือคนที่เกิดมานะ เกิดมาแล้วมีบุญ นะคือคนที่สร้างสรรค์เสียสละ จึงเป็นคนที่มีคุณค่าให้แก่สังคม สามารถที่จะอุ้มชูช่วยเหลืออนุเคราะห์มนุษย์ในโลก นะเกิดมาไม่เปล่าไม่สูญไม่สูญสิ้นไม่สูญเปล่าอ่ะ ไม่เอาเปรียบแล้วก็ พยายาม นะไม่แลกไม่รับสิ่งของตอบแทนให้ได้เสมอ อย่างจริงใจนะ ต้องเป็นคนแบบนั้นอ่ะถึงจะเรียกว่าคนที่ไม่สูญเปล่า ไม่เอาเปรียบใครนะ ไม่พยายามที่จะไป แลกรับของสิ่งตอบแทนอะไรนะ ให้ก็คือให้นะเสียสละคือเสียสละอย่างนี้ถึงจะคนมีบุญนะ อ้ามาดูภาพต่อไป นะ ธรรมะกับการเมือง <laughs> ภาพนี้อาตมาชอบนะสิงโต นะ เห็นอย่างเงี้ย วาดไม่ง่ายนะเนี่ยกว่าจะให้มันเป็นขนขนมันควรจะเป็น ไอ้นั่นไปมัน ต้องใช้ สมาธิพอสมควร คำว่าธรรมะกับการเมือง นะ พ่อท่านเขียนเป็นกวีไว้นะ เรื่องเปรตเออเรื่องเปรตแท้เร็วที่สุดในแผ่นดิน คือ หากินบนคำว่าช่วยเขา อะไรอะไรก็เพื่อช่วย ประชาชนนะ ช่วย แก้ปัญหาความยากจนอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่เสร็จแล้วโอ้เอาเข้าตัวไม่รู้เท่าไหร่ เพราะนั้นเร็วที่สุดในแผ่นดินคือการหากิน นะ บนคำว่าช่วยเขา อ้างนักการเมืองชอบอ้างนะ เพื่อช่วยเขาเพื่อช่วยประชาชน เพื่อช่วยคนทุกข์ยากอะไรเงี้ยนะ เก่งที่สุดกว่าทุกประเทศคือเปรตแท้ แพร่กระจายขยายข้อมูลข่าวสาร ประหารศัตรูคู่แข่ง แอ้งแม้งได้สุดยอด นะ นี่คือ คติธรรมนะ เป็นกลอนนะ นะธรรมะการเมือง เอาอ่านให้รวดเลยนะไม่ต้องขยายแปลนะ เรื่องเปรตแท้เลวที่สุดในแผ่นดิน คือหากินบนคำว่าช่วยเขา เก่งที่สุดกว่าทุกประเทศคือเปรตแท้ แพร่กระจายขยายข้อมูลข่าวสาร ประหารศัตรูคู่แข่ง แอ้งแม้งได้สุดยอดนะเขียนไว้ตั้งปีหกหก นะ อ่ะ ลองลงมา เรื่อง เลิกคบโจรมาช่วยฝ่ายดี คนที่ไปรับสินบนมาแล้วให้หยุดเลิกคบโจร ถ้าไม่แก้ไข ไม่ทำดีลบล้าง ก็จมกับบาปชั่วอีกเท่าไหร่ ต้องหยุดเลยไม่รับอีกแล้วมาช่วยฝ่ายดี นะสำนึกเสียมันช่วยไปแล้วมันชั่วไปแล้ว นะกรรมได้จบแล้ว แต่ ถ้าไม่แก้ไข บาปก็จะเพิ่ม ไม่มีอะไรหักล้างได้นะ นักการเมืองนี่ส่วนใหญ่จะอย่างเงี้ยนะ ไม่รู้อะไรชั่วอะไรดีนะ คิดแต่จะเอาคิดแต่จะได้เนาะ เป็นเรื่องของเนี่ยนี่คือธรรมะกับการเมืองเพราะท่านจะจี้จุดนะ
ท่านล็อกประเด็นได้ละอีกห้านาที
อ้าวเร็วจังเลยจะหมดเวลาแล้ว นะอ้าวมารับประเด็นกันเลยนะอันนี้เอาไว้คราวหน้ากันเรื่องของกิเลสคือ อะไรเนี่ยนะ ไงท่านผู้ชมมีอะไรที่จะ มาร่วมรายการกับเรานะหรือจะซักถามอะไรบ้างไหมเชิญโทรมาที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ แปด นะ เราจะจัดรายการธรรมะ ประกอบภาพ อย่างเงี้ยไปสักระยะหนึ่งนะก็จะดูเสียงจากผู้ชมมาว่า ชมดูแล้วเป็นยังไงนะแต่ที่จะนั่งพูดอยู่ทั้งชั่วโมงเลย โอ้มันก็น่าเบื่อเนาะขนาดคนพูดยังเบื่อคนฟังก็จะเบื่อแย่หรือเปล่านะ เออลองมีพวกมีภาพอะไรมาให้ดูบ้างอะไรบ้างเนาะ ก็มีหลายท่านหลายคนเหมือนกันนะว่า เออ เออเขาอยากได้ให้รวมเป็นเล่มอ่ะนะ ทั้งภาพทั้ง เอ่อตัวหนังสือด้วยอะไรด้วยเนี่ยนะ ก็ ยังไงดีล่ะ มันต้องมีผู้แจ้งจำนงมาหลายๆคนนะ สักสิบคนขึ้นไปอะไรประมาณเนี้ยมันถึงจะคุ้ม ในการพิมพ์แต่ละเล่มเนี่ย นะมันใช้ทุนเยอะนะ นะ เนี่ยพิมพ์มาแล้วลองพิมพ์มาดูแล้วนะ มีหนังสือแล้วก็มีภาพนะ ลองถูรู้สึกเล่มหนึ่งตกสี่ห้าร้อยบาทเนาะ ประมาณเนี้ย
ห้า
ก็เลยคิดว่าถ้าสนใจยังไงต้อง ต้องลองดูก่อนดูเสียง จากผู้ชมก่อนว่า ถ้าอยากจะได้หนังสือ จะช่วยกันลงทุน พิมพ์ไหมนะ
คุณสมบัติ
มี จากผู้ชมที่คอมเมนต์เข้ามาเนาะ ชื่อคุณสมบัตินะ บอกว่า น้อมนมัสการนะ พ่อครูด้วยเสียงเกล้า น้อมนมัสการสมณะสิกขมาศด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งนะ นมัสการมาเฉยๆก็ยัง ดีนะที่ฟังรายการนี้อยู่นะ มีไหมเอ่ยมีใครอยากจะ ส่ง ข้อความอะไรมาก็ นะ ส่งมาได้ที่เนี่ยข้อความที่
เฟซบุ๊ก
นะทาง Facebook Boonniyom TV สองเนี่ยนะ นะลองดู ถ้ามีก็ส่งมาอีกมาเรื่อยๆนะ หรือจะโทรเข้ามาก็ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ แปดเนาะ รายการนี้เป็นรายการสดนะท่านผู้ชมนะ เราจะจัดทุกวันจันทร์อังคาร พุธพฤหัส ศุกร์ นะ เสาร์อาทิตย์ก็ ก็ก็เหมือนกันแหละเนาะ นะแต่เป็นกลุ่มของอุโบสถศีลกลุ่มโอเขานะ อุโบสถศีลและกลุ่มโลกุตระก็เอามารวมกันหมดเลยเป็นรายการธรรมะประกอบภาพไปอย่างนี้แหละ นะ ก็คิดว่าคงจะทำไปดูสักระยะหนึ่ง ฟังเสียงตอบรับจากจากท่านผู้ชมดู เพราะก็คิดอยู่ว่าเอ๊ะ เทศยังไงที่จะทำให้คน ได้ประโยชน์ด้วยแล้วก็ไม่เบื่อนะ ก็เลยคิดว่าเออจะมาเขียนภาพไว้เยอะ เอามาอธิบายเป็นภาพไปอะไรไป กำลังเตรียมอยู่อีกเรื่องหนึ่งท่านผู้ชมนะ ถ้าพร้อมหรือว่าคราวหน้าถ้าไม่ขัดข้องอะไรนะ พรุ่งนี้วันเสาร์อาจจะเริ่มพรุ่งนี้ก็ได้ นะเรื่องพาหุงนะพาหุงแปลนะ ผู้พิชิต <laughs> นะ ยังหาหนังสือไม่เจอเลยนะ เรื่องนี้ดีพ่อท่านอธิบาย พาหุงไว้น่าฟัง
ครับ
เชิญเชิญ
รายการท่านสมณะเสียงศีลหรือเปล่าครับ
อ๋อใช่ใช่เออฟังรายการอยู่เปล่า
ครับฟังฟังอยู่ครับ
อ๋อเป็นไงบ้าง
อ๋อครับก็อยู่ฉะเชิงเทรา
เออ
ภาพเสียงชัดเจนดีครับ
เหรอขอบคุณมากเลยที่โทรเข้ามาแจ้งผลการรับฟังนะ
ครับ
เออ ติดตามไปเรื่อยๆนะยังมีทุกวัน นะ
ครับ
อ่าจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์
ครับ
เว้นจันทร์กับอังคารเนอะเว้นจันทร์กับอังคารหน่อย
อ๋อแล้ว
สองวัน
ครับอ๋อ เดี๋ยว ต่อไปนี้ ท่านสมณะจะเขียนภาพต่ออีกใช่ไหมครับ
อืม อ๋อ ที่ก็ว่างก็มาเมื่อไหร่ก็เขียนไปเรื่อยๆที่เขียนไว้ก็มีเยอะ
แล้วครับ
ใช่โอ้ยมีเป็นร้อยๆพันๆรูป
อ๋อครับแล้ว ไม่ทราบว่าจะมีการเขียนบนแผ่นฟิล์มเอ็กซเรย์ไหมครับ
อ๋อ
อืม
เออ
มีการบริจาคมั้ง
มีมีจำบริจาคเหรอ
อ๋อผมเห็นว่าเป็นวิธีการใช้
อ๋อ ใช้
วัสดุที่คุ้มค่าดีครับ
วัสดุที่ ยังยังยังจะเขียนอยู่เพราะว่าฟิล์มเอ็กซเรย์เขาให้มายังอยู่เป็นตั้งๆเลย
อ๋อครับ
เออ เก็บมาจากขยะอาตมาไปเก็บมาเองอ่ะเขาใส่กระสอบจะไปทิ้งละ เอาไปชั่งกิโลขายอ่ะอาตมาว่าเอ๊ะ
ครับ
ฟิล์มเอ็กซเรย์ก็เขียนรูปได้นะทนดีด้วย อ่าอยู่ตากแดดตากฝนไม่เป็นไรเลยอ่ะ
ครับ
อืม
อ๋อผมมีเรื่องหนึ่งอยากจะกราบนิมนต์ขอขอให้ช่วยพิจารณาการใช้เลขไทย
อืม อ๋อ
ประกอบด้วยนะครับ
เหรอ
ครับ
เออ <laughs> ส่วนใหญ่มันชินกับเลขเลขไออาราบิกเลข ฝรั่งไปเนาะ
อ๋อ
อ่าเดี๋ยวจะลองปรับปรุงดูนะ
ครับครับกราบนมัสการครับ
อ่าขอบคุณมากขอบคุณมากอ่าเจริญธรรมเจริญธรรม <laughs> นักอนุรักษ์นิยม อ่ามีใครอยากโทรเข้ามา แลกเปลี่ยนสนทนาด้วยก็ยินดีนะ ต้องขอบคุณเป็นมากๆเลยที่โทรเข้ามานะ ก็ถือว่าได้ติดตามรายการกันอยู่ นะ อาจารย์บรรจงเหรอ เอออาจารย์เหรออาจารย์บรรจงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าเป็นไงดูอยู่เหรอใครเปิดให้ดูอ่ะ
การนี้ยอดเยี่ยมค่ะ
เหรอเปิดเองเหรอเปิดทีวีดูเองเหรอ
ดูเองค่ะนั่งอยู่หน้าจอค่ะ
โอ้เก่ง เก่งละเปิดจากทีวีหรือเปิดจากมือถือ
เปิดจากมือถือค่ะท่านค่ะ
เหรอ เอาเข้าท่าเข้าท่า
เยี่ยมค่ะทั้งหมดรูปแล้วก็ขึ้นกฎแห่งกรรมเลยค่ะเดี๋ยวจะส่งด้วย
เออ เออเอาดีดีขอบใจมากอาจารย์
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
อ่าสาธุสาธุ
ค่ะหมดเวลาค่ะท่าน
หมดเวลาท่านผู้ชมนะ พรุ่งนี้มาพบกันใหม่พรุ่งนี้วันอะไร
วัน
วันเสาร์นะ
พบกับกลุ่มอุโบสถศีล
เสาร์อาทิตย์ พบกับกลุ่มอุโบสถศีล นะกลุ่มโออุโบสถศีลเนี่ยนะ นะ ก็จะมาพบกันท่านผู้ฟังเวลาบ่ายเช่นเคยนะ อ่าวันนี้ก็อำลาท่านผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ก่อนนะอ่าเจริญธรรมพวกเราทุกๆคน